เอาพูดก่อนเลยยัสเปอร์
Jeppe.
ขอสัญญา
Kosaya.
ว่า
Wa.
จะเป็น
Tapin.
เด็กดี
Diki.
ไม่ดื้อ
Meitu.
ไม่ทำ
Meitam.
มาม่า
Mama.
เจ็บแล้วครับ
Dibi.
โอเคนะสัญญาแล้วนะ
Ja.
เนี่ยทำอะไรเนี่ยเนี่ยเห็นไหมใครทำหมาม้า
Bye, Mama.
ใครทำหมาม้า
Mama, bye.
แล้วใครเป็นคนทำ
Blut.
ใครเป็นคนทำให้หมาม้าเจ็บให้หมาม้ามีบลูดเนี่ยใครเป็นคนทำ
Hmm.
หืม
Sorry.
เนี่ยหมาม้าเจ็บรู้ไหมหืม
Sorry.
ไม่ต้องมา sorry เลยหมาม้าไม่อยากได้ยิน sorry ยายเปิ้ลพูด sorry บ่อยมากแต่ยายเปิ้ลไม่เคยฟังหมาม้าเลยรู้ไหมหมาม้า
Ja, Blut.
เออมันบลุดนะสิแล้วใครทำ
Kijk maar, bloed wel weg.
มันแวกแล้วเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็มอยู่เลยเนี่ยเจ็บเลยหมาม่าปากแตกเลย
Dat is bloed.
แล้วหมาม่าถามว่าใครทำ
Dat is
หืม
Sorry.
ไม่ต้องมา sorry เลยหมาม่าไม่อยากฟัง sorry ยัสเปอร์แล้วหมาม่าเบื่อ
Ik wil niet hoor.
มันนิดเบื่อได้ไงก็ยัสเปอร์ทำแบบนี้ประจำเลยไม่ต้องเลยออกไปเลยไม่ต้องมาทำแบบนี้เลยออกไปดูดูดูนะคะเพื่อนๆดูนะคะดูนะคะว่าร้ายขนาดไหนดูนะคะเมื่อกี้ขวัญนั่งอยู่มันชกปากขวัญแตกเลยทำไมดื้อแบบนี้ลูกไม่ต้องมาถอนหายใจเลยหมาม่าสมควรจะถอนหายใจไม่ใช่เยสเปอร์ไปเข้ามุมเลยไป
Niet kamu.
ไปเข้ามุมเลยไป
No.
ไปเลย
Nu ben je.
ไปที่ฮุกไป เร็วๆ
Ik wil niet. Ik wil niet.
แล้วจะทำหมาม่าเจ็บทำไมเยสเปอร์จะมาชกหมาม่าทำไมหมาม่าไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้หมาม่านั่งอยู่เฉยๆเลยนะลูกอ่ะลุกขึ้นมาไปไปที่ฮุกไป
No.
แล้ว แล้วยายเปิ้ลจะต้องทำยังไงถ้างั้นอะทำดีๆ คุยกันดีๆก่อน คุยกันดีๆก่อน แล้วยายเปิ้ลมาชกแล้วยายเปิ้ลมาชกหมาม่าทำไม แล้วยายเปิ้ลมาชกหมาม่าทำไม เนี่ยยายเปิ้ลเอาอันเนี้ยอันเนี้ยมาถึงบุ้มหมาม่าที่ปากเลยทำได้ไหม
No.
แล้วถ้ายายเปิ้ลทำหมาม่าเจ็บแบบนี้ตลอดนะหมาม่าจะไม่รักยัสเปอร์แล้วด้วย คนไม่รักจะให้รักได้ยังไง ถามหน่อยสิจะมีใครรักเด็กดื้อบ้างไหมลูกหืม ไม่มีใครเลยนะ ไม่มีใครรักเด็กดื้อนะครับ จะมายะเวลได้ยังไง ใครจะรัก
Ik heb water. Kijk, dit is voor de water op.
ไม่ต้องพูดเรื่องอื่นเลย ออกไป ออกไปไปไป ไป
Ik kan niet ook bij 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 bij.
ถ้าดื้อก็ออกไปเลย ไป
Nee.
ออกไปไป
No.
ออกไปเลยไป
Niet daar.
ไม่ต้องเลยลุกขึ้นไปไปไป
Niet lukken.
ก็หมาม่าไม่อยากคุยกับยัสเปอร์แล้ว จะคุยอะไร หืม แล้ว
Ik ga doodlaat.
จะกินโดนัทแล้วยัสเปอร์ทำแบบนี้ยัสเปอร์จะคิดว่าจะได้กินไหม หืม ต้องทำยังไงหมาม่าถึงจะหายโกรธต้องทำยังไงลูก แล้วยัสเปอร์ขอโทษครับหมาม่าไหม
Ja. Kolika.
หันมาดีๆหันมาดีๆ
Kolika mama.
ไหนดีๆยัง
Ja.
ไหนขอโทษครับหมาม่าดีๆ
Kolika mama.
จะทำอีกไหม
Nee.
รักหมาม่าไหม
Laat me het ook.
จริงเหรอ
Niet laat.
มามาจุ๊บมาทีหนึ่งมา เนี่ยเปี้ยงหมาม่าไหมเนี่ย
Pijn.
ไหนจุ๊บตรงนี้ก่อน ไหนจุ๊บตรงไหนอีก มาม่าให้ยัสเปอร์จุ๊บมาม่าไม่จุ๊บยัสเปอร์หรอก
Mm.
รักจริงไหม
Laat me het ook.
จริงหรือเปล่า
Pink laat.
โกหกแน่ๆเลย
Mm, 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 mm.
โกหกไหม ยัสเปอร์โกหกไหม
No.
หนูไม่โกหกหรอครับ
Boko.
อ๋อไม่โกหกโอเคแล้วจะทำมาม่าเจ็บอีกไหม
Nee.
จริงไหม
Pink laat.
แล้วถ้ายัสเปอร์ทำมาม่าเจ็บจะให้มาม่าทำยังไง
Mama pijn.
โอ้น้ำมันมาเปียก ไหนบอกดิยัสเปอร์เป็นเด็กดีไหมบอกคุณผู้ชมก่อนคุณผู้ชม อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมทีนึง
อืม
สวัสดีครับคุณ
คุณกาผู้ชม
ยัสเปอร์ ยัสเปอร์เอาพูดเลย ยัสเปอร์ เอาพูดก่อนเร็วยัสเปอร์
I do
โอเคมาม่าก็ไม่หายบุกโกรธนะ
ก็
โอ้มาม่าเอาพูดก่อนเลยยัสเปอร์
ยับ
ขอสัญญา
ก็จะยา
ว่า
ว่า
จะเป็น
จะเป็น
เด็กดี
เด็กดี
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ
ไม่ทำ
ไม่ต้อง
มาม่า
มาม่า
เจ็บแล้วครับ
จะเรียนจบ
โอเคนะสัญญาแล้วนะ
ยา
เจ็บ โอ้เจ็บป่ะเจ็บ สัญญาไหม
ยา
สัญญาครับพูดเพราะๆเลย
จะยังกับ
โอเคอ่ะขอบคุณครับผู้ชม
คุณกับผู้ชม
โอเคเดี๋ยวมาเอาโดนัทให้ลูกไป